เข้าไปได้เลยไหม
เข้าได้เลยครับ
อ๋อจะไม่มีจะไม่มีรั้วข้างบ้านใช่ไหมอันนี้คือบ้านตัวอย่างใช่ไหมหรือ
ใช่ ใช่ครับบ้านตัวอย่าง
มันมันตกไปทางไหน
อ๋อ แล้ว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 บ้านจริงอ่ะไม่มีรั้วใช่ไหม
อ๋อมันดัง
บ้านจริงมีรั้วครับ
อ๋อ
ใช้ด้านในครับ
บ้านจริงต้องมีรั้วสิอันนี้คือบ้านตัวอย่างแต่ไม่มีรั้ว
อืม
ขออนุญาตนะครับ
ตัวบ้านกว้างเหรอ
โอ้โห
ตัวบ้านกว้าง
อันนี้เท่าไหร่นะ
อ่าตัวนี้มันจะอยู่ประมาณเจ็ดต้นต้นเจ็ดจุดห้าเก้าครับผม
เจ็ดจุดห้าเก้าเจ็ดจุดห้าเก้ากี่ตารางวา
ห้าสิบ
ห้าสิบเริ่มต้น
น้องถามหน่อยตัวเฉพาะตัวบ้านกี่ตารางเมตร
อ๋อเริ่มต้นที่ห้าสิบ
อ่าเฉพาะตัวบ้านถ้าเป็นไทยเนี้ยครับผมจะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าตารางเมตรครับผม
อันนี้เป็นห้องครัว
อ๋อบ้านมันถึงตัวอย่างบ้านถึงใหญ่
เป็นอย่างนี้มาเลยไหม
อ่าใช่ครับตัวครัวเคาน์เตอร์ตรงนี้เรามีให้ครับผมเคาน์เตอร์ครัวตรงนี้แล้วก็ตัวที่เป็นซิงค์ล้างจานเคาน์เตอร์ตรงนี้มีให้แต่ว่าตัว hood ลูกค้าซื้อติดตั้งเองได้เลย
อืม
ครับผม
อันนี้ก็ทำสำเร็จรูปแล้ว
ครับขออนุญาตนะครับ
อืม อืมอันนี้ห้าสิบตารางวาประมาณอย่างนี้
อันนี้คือมีพื้นที่ข้างๆเท่าไหร่คะ
อ่าพื้นที่ข้างๆใช่ไหมครับอ่าหนึ่งจุดห้าเมตร
ทั้งทั้งสามด้านหรือสี่ด้าน
อ่าทั้งทั้งสองด้านด้านข้างครับอยู่หนึ่งจุดห้าเมตร
อ๋อ ค่ะ
ใช่ตัวบ้านจะเป็นหน้ากว้างสิบสิบสี่จุดห้าส่วนลึกจะอยู่ที่สิบสี่เมตร
อืมไม่เอาเฉพาะพื้นที่นอกจากตัวบ้านนะพื้นที่นอกตัวบ้านนะ
แล้วแล้วอันนี้นี่
พื้นที่นอกตัวบ้าน
ใช่มีไหมบริเวณรอบนอกอะ
หมายถึงว่า บริเวณรอบนอกก็ถ้าด้านข้างจะห่างจากรั้วอยู่ประมาณ 1.5 เมตรครับผมด้านหลังจะห่างอยู่ประมาณ 2 เมตรด้านหน้าก็จะกว้างหน่อยเพราะเป็นพื้นที่ของที่จอดรถครับ
อันนี้กั้นให้อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
อันนี้มาด้วยไหม
ไม่มาครับ
อ๋อไม่มาเป็นโล่งๆอ๋อมันมันมันนึกภาพไม่ออกไงแล้วอย่างเงี้ยอันเนี้ย
เดี๋ยวพาไปดูบ้านเปล่าอีกรอบหนึ่งก็ได้ครับ อันนี้มีให้ครับผม
อ๋อขอดูข้างบนเลย
เป็นเป็นบ้าน
บันไดก็โอเคอยู่นะ
เพราะว่านี่คือเขาตกแต่งแล้วอ่ะ
เออดู
เดี๋ยวดูบ้านตัวอย่างก่อนก็ได้ครับให้นึกภาพออกเดี๋ยวขอไปดูบ้าน
ดู
อ๋อ
เปล่าจะได้เห็นภาพเดี๋ยวใช้มาเลย
เขาตกแต่งสวยนะเจ๊
เอามันบิวอะ
โว้ว ห้องโอเคอยู่นะ
พอขนของเราก็มาไม่เลยอันนี้คือเขาไม่มีอะไร
ก็โอเคอยู่นะเจ๊เอ๋ย
กว้างอะ
ที่ ตัวนี้จะเป็นเดซี่ตัวเริ่มต้นของเราก็จะเป็นสามห้องนอนสองสองห้องนอนด้านบนแล้วก็หนึ่งห้องนอนด้านล่างครับผม
อื
อ๋อตรงตรงเมื่อกี้เนี่ยเป็นห้องนอนได้ใช่
ม
ใช่ครับผม
ไหม อันนี้ก็เป็นระเบียงอย่างนี้เลย
ใช่ครับ balcony ตรงนี้ก็เราออกแบบมาเพื่อให้แบบว่าตอนเช้าหรือตอนเย็นเนี่ยมาสามารถจิบชาจิบกาแฟได้แล้วก็จิบไวน์
อืม น่ารัก
ซึ่งตรงเนี้ยสามารถ take view ตัวที่เป็นอุโมงค์ต้นไม้ด้านนั้นได้ครับผมแล้วก็
ใช่ไหม
take view สวนที่อยู่ด้านล่างได้
อืม
ครับ
น่ารักดีอ่ะ
แล้วก็ตัวหัวเตียงอะครับผมแล้วแต่ลูกลูกค้าเลยว่าจะปรับเป็นยังไงเผื่อแบบบ้านไหนที่แบบเอ่อค่อนข้างซีเรียสเรื่องฮวงจุ้ยอะครับสามารถทำเป็นอ่าหน้าต่างซ่อนแบบนี้ได้
อื
อ๋
ใช่
ม
อเออ
ครับผมประมาณนี้
แล้วแล้วอย่างอย่างนี้ไม่มีให้ใช่ไหม
ไม่มีครับผม
อ๋ออ๋อ
เราเราทำเป็นอ่า
อ๋ออันนี้คือตกแต่งแล้ว
ใช่เราทำเป็นดีไซน์ให้ดูว่าสามารถปรับฟังก์ชันเป็นแบบนี้ได้
อ๋อ อ๋อ
คือเจ็ดจุดเท่าไหร่นะเจ็ด
อืมอืมอืม
อ่าถ้าเป็นเดซี่หลังเนี้ยครับผมอ่าที่ดินเริ่มต้นจะอยู่ประมาณ7.09
เจ็ดจุดศูนย์เก้าก็คือมีแต่ตัวบ้านยังไม่มีอะไรโอเค
ใช่ครับผม
แอร์ก็ไม่มี
อ่าถ้า
ผ้าม่านก็
มีโปรโมชั่นอะไรมั่งเออ
อ่าตอนเนี้ยเราจะมีให้เป็นฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์ฟรีค่าส่วนกลางให้แล้วก็เป็นอ่าฟรีค่าติดตั้งมิเตอร์น้ำไฟให้ครับผม
ค่าส่วนกลางนี่ยังไง
อ่าค่าส่วนกลางเราจะแถมให้ถึงสิ้นปีหน้าครับผมแล้วก็เราจะเก็บล่วงหน้าลูกค้าอยู่ที่หนึ่งปี
ปีเท่าไหร่
อ่าที่นี่จะ
ปีปีเท่าไหร่
ตารางวาละ39บาทครับผม
อืม
ใช่
โอ้โหเขาตกแต่งได้น่ารักมากเลยอ่ะเขาตกแต่งได้น่ารักมากเลยห้องนี้
น่าจะทำอีกสิบไม่ต้องเอาอะไรมาแล้ว
เจ๊มาดูห้องนี้ดิน่ารักมากเลยทำไมเขาทำเขาทำได้น่ารักขนาดเนี้ย
อันนี้ห้องเด็ก เขาจะเขาทำบ้านเป็นบ้านห้องนอนเด็ก
วอลเปเปอร์นี่ก็คือมันไม่ได้มาอย่างนี้แน่นอนใช่ไหม
เอ๊ะ อ๋อข้างบนมันมีแค่สองห้องแล้วมันเป็นห้องมีข้างบนมีสองห้องใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ครับผมแล้วก็ตัวห้องนอนด้านบนนะครับมีห้องน้ำในตัวทั้งสอง
ห้องน้ำในตัวทั้งสอง
อ๋อเข้าใจแล้ว
อ๋อโอเค
แล้วก็แบบบ้านที่เราออกแบบอะครับเราจะออกแบบเป็น Open Plan ซึ่งมันจะเป็นแปลนหน้ากว้างซึ่งบ้านหรูส่วนใหญ่ตอนเนี้ยครับผมเขาจะทำเป็นแปลนหน้ากว้างหมดแล้ว
ใช่ใช่
อืม
ใช่ครับผม
ใช่ แบบนี้จะเป็นแบบนั้น
แล้วแล้วที่ว่าสี่ห้องนอนน่ะเท่าไหร่
ถ้าสี่ห้องนอนตอนนี้จะอยู่ประมาณ 9.39 ครับไป
อุ้ย
เก้าจุด
ดูได้
ไม่แพงนะเก้าจุดสามอ่ะ
สามเก้าบูม
เดี๋ยวไปดูก็ได้ครับผมเพราะว่าตัวตัวบ้านเปล่าของเดซี่ตอนนี้ยังไม่เสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวพาไป
ไป
อ๋อแล้วยัง.
ดูของ